วันนี้เราจะมาแข่ง 3 กีฬาสุดฮิตในเมืองกัวลาลัมเปอร์กันนะ
ฟิตไหมฟิตนะเฮ้ยมีเอาอยู่โอ้โหโอ้โห มีอะไรจะมา
และ Flow Rider ที่น้ำเนี่ยแรงจนทำให้กางเกงของเรานี่หลุดออกกลางห้างเลยฮะ
ตีแบตก่อน
ตีแบต
ไม่ใช่แบตธรรมดาตีแบตเรืองแสง
รูปแบตจะเป็นเรืองแสง
ใช่คือเขาจะปิดไฟหมดเลยแล้วก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วเราก็จะตีมั่วตีมั่วกันเลย
Racket.
อ๋อ
If don't have light, you return to me.
อ๋อโอเคโอเค
I change the new one. Okay?
yes yes Thailand ตอนแรกนึกว่ามันจะเรืองแสงเปล่า
Thailand.
เป็นลูกแบตเปิดไฟจ้ะ ลูกแบตเปิดไฟนะจ๊ะ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งแบตหมดไม้แบตเขาเอาเป็นสีนี้มามันน่าจะเป็นสีสะท้อนแสงใช่ปะกางเกงกูก็น่าจะสะท้อนแสงอยู่ อ๋อลงข้างล่างมันลงข้างล่างว่ะ โอเค thank you thank you โอ้โห and how to ปิดไฟ เฮ้ยมันนับถอยหลังว่ะแล้วเขาปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟฮัลโหล เห็นลูกไหม พร้อมไหมฮะแล้วมันจะตียังไงวะเนี่ย
แล้วถ้าอยู่ดีๆไฟมันดับไปแล้วครับลูกเนี่ย
ถ้า หาไม่เจอเลยเขาบอกว่าถ้าไฟดับก็ให้เอาไปเปลี่ยน พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
ไม้อันไหนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยไหนชูไม้ <laughs> มองไม่เห็นใครเลยอันนี้เห็นไม้ใช่ไหมลูกมันก็เขียวนะ
นี่ครับอยู่นี่ครับ
โอ้โห
ตีไปแล้วนะ
ตีไปแล้ว ได้ยินเสียงอยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อันนี้โกงแล้วอันนี้โกงแล้วนายปิดไฟอ่ะนายโกงคือปกติมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วนายยังจะไปปิดไฟอีกคือปิดไฟนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะ ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าวลูกกูไปไหนวะ อยู่ทำไมอยู่ที่เดิมเลยวะ มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสองไม้เดี๋ยว ไม่เฮ้ยเดี๋ยวมันแยกร่างได้เหรอวะ เฮ้ยมีสีแดงด้วยเอาสีแดงบ้างได้ไหมเฮ้ยนี่สีนี้สวยลองดิไป เฮ้ยเห็นชัดกว่าป่ะ อ้าวแล้วทำไมตีไม่โดนวะอ๋อมันสีเดียวกับไม้มันหลอกตา คือในนี้มันเป็นห้องแอร์แล้วมันเขาก็จะตกแต่งเหมือนกับเป็นดาวเป็นท้องฟ้าแล้วตรงนี้คือก็จะเป็นไฟที่เป็นเรืองแสงแล้วก็ลูกแล้วก็ไม้สะท้อนแสงในนี้เข้ามาได้ประมาณ8คนคือคุณพากันมา8คนได้เลยแล้วก็ราคานี่คืออยู่ชั่วโมงละ 1,200 คือถ้าหารกัน8คนน่ะมันเหลือกันไม่เท่าไหร่หรอก ลูกนี้หมดเวลาแล้วถ้าชนะชนะเลยถ้าฉันชนะฉันชนะนะโอเค เฮ้ยลูกไฟมันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ย ไปสิเฮ้ยไฟมันเริ่มดับแล้วอะเฮ้ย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  เรายังมีอีก2ชนิดกีฬาที่ต้องไปเล่นกัน อันนี้แพ้ไม่เป็นไร น้ำใจนักกีฬาจับมือจับมือก่อน
จับมือครับจับมือครับ
จับมือไหนวะ
นี่ข้างบนครับ
ข้างบนอ่ะไหน ข้างบน
นี่ฮะเอาคุณจะเอาทางไหนกันแน่เนี่ย
มันมองไม่เห็นไง
โอ้คุณก็เปิดไฟมา
เดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟก่อน เออน่จะได้เห็นชัดๆเอาจับมือจับมืออ่ะเห็นไฟมือเห็นมือยังโอเค
มาจับมือ
อ่ะยังเหลืออีก2 ชนิดกีฬาเดี๋ยวไปเจอกัน
สองเกมโอเคครับ
เดี๋ยวอีก2รอบต้องมีคนได้วิ่งแน่นอน อ๋อต้องเอาแบบสว่างเขาก็มี แบบเปิดไฟเขาก็มี โอ้
มาครับ
ทีหลังเอาเปิดไฟนะเมื่อมันสังขารลูกตามันไม่ค่อยได้เลย
ใช่เหนื่อยมากเลยครับ
กิจกรรมที่2ของเราอยู่ทางโน้น ตรงนั้นจะเป็นการเล่นเซิร์ฟก่อนเล่นเขามีให้เซ็นด้วยนะว่าอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นไม่รับผิดชอบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะอยู่กันได้กี่นาที
เราแบบไม่ต้องให้เขาสอนเลยดีกว่า
ไม่ต้องให้เขาสอนเลย
ใช่เราลงกันเองเลย
ใครอยู่ได้นานกว่า
ชนะ
ชนะโอเคไหม
โอเค
ดูแล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
อยู่แบบยืนๆนะไม่เอานอนนะครับ
เอายืนเลยเหรอ
ยืนครับ
นั่งก็ยากแล้วนะ เดี๋ยวรู้กัน
ก่อนที่จะลงเล่นเนี่ยก็จะมีครูฝึกมาสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้องในเบื้องต้นให้กับเราอย่างละเอียดก่อนนะ ซึ่งท่าแรกก็จะเป็นท่า basic แบบนี้ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะ
บอกว่าให้ใจเย็นๆต้องค่อยใจเย็นๆ เน่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วฮะ อย่าเพิ่งไปหัวเราะเขาเพราะเดี๋ยวถึงตาเราแล้วเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันโอเคไป
และพอมาถึงตาที่ตัวเองต้องไปลองบ้างเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะ คือกางเกงหลุดนะ แล้วก็อยู่ในกลางห้างดังในกัวลาลัมเปอร์เลยทีเดียวซึ่งเห็นกันหมดเลยนะ ขนาดครูฝึกก็โดดขึ้นมาตามหากางเกงว่าเราหาเจอหรือเปล่านะ ถ้าจังหวะนี้เนี่ยยังฝืนเล่นต่อเนี่ยกางเกงในก็ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาต่อกันที่ท่าที่2นะซึ่งเป็นการกระโดดขึ้นไปนั่งบนบอร์ดแบบนี้นะ ก็ดูเหมือนไม่ยากอีกแล้วเนาะ รอบนี้ก็เช็คกางเกงให้เรียบร้อยนะว่าไม่หลุดแล้วแน่ๆอ่ะอีกสักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์แล้วกระโดดขึ้นเลยฮะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะไม่น่าใช่ พอให้ลองอีกรอบหนึ่งก็สภาพเดิมอะไม่รอดนะ และตอนนี้ก็จะเข้าสู่ท่าที่ยากที่สุดนั่นก็คือการยืนนั่นเองนะโดยช่วงแรกเนี่ยเขาจะมีเชือกให้จับแล้วก็ครูฝึกเนี่ยจะค่อยๆปล่อยเชือกให้ยาวออกไปเรื่อยๆแล้วพอถึงตาเราเนี่ยครูฝึกก็ตั้งใจสอนมากๆเลยนะ จริงๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจสอนหรือว่าเขาตั้งใจแกล้งเรากันแน่นะบางทีเขาก็บอกให้มองตรงแล้วก็งอเข่าให้เข่าเนี่ยมัน balance กันแบบนี้นะ แล้วก็มองไปข้างหน้าอย่ามองเขาแต่ว่าเขาจะให้เราจับเชือกนะแต่ไม่ให้มองเขาแต่เราก็หาเชือกไม่เจอนะถ้าไม่มอง แล้วเขาก็เอาเชือกหลบเราไปมาจนเราต้องมองเขาแต่เขาก็บอกไม่ให้มองให้มองไปข้างหน้าอ้าวแล้วก็ให้มองเท้า เราก็เลยงงนะฮะ เรายังไม่แน่ใจว่ายังไงแน่ตกลงต้องมองไปทางไหน แล้วเขาก็จับเราลงน้ำไปฮะ เสร็จแล้วพอเราลงมาเนี่ยขามันก็โยกไปโยกมาแบบนี้ฮะ พอขาเรามันจ้องจะไปข้างหน้าและข้างหลังอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยก็เริ่มท่าไม่ดีแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วฮะ จะให้มองใครล่วงไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วพอเขาให้ลองใหม่เนี่ยเราก็บังเอิญก้าวขึ้นมาแล้วเหยียบผิดฮะเหยียบไปโดนน้ำก็เลยต้องไหลไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ คืออันนี้พลาดจริงๆนะไม่ได้แกล้งนะ ไม่คิดว่าน้ำมันจะแรงขนาดนี้นะ และรอบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เกือบจะลื่นลงไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเขาก็รั้งไว้ให้ทันนะ คือเราไม่ได้แกล้งนะเราเนี่ยตั้งใจเต็มที่เพราะว่าคนสอนเนี่ยเขาก็ตั้งใจอยากให้เราเนี่ยทำได้ ถึงเขาจะสอนแปลกๆท่ามันจะดูแปลกๆแต่ว่าเขาก็อยากให้เราทำให้ได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเขาจะสอนดีขนาดไหนขาเรามันก็ไม่ไปฮะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งรอบ และหลังจากฝึกไปได้อีกสักพักหนึ่งนะฮะความมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นหลังจากครูฝึกนั้นได้ปล่อยเชือกออกจากมือเรานะ และในที่สุดนะ ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะ เท่เลยนะทีนี้ ก็ต้องขอบคุณครูฝึกก่อนนะ เหมือนเวลามันจะน้อยไปนะน่าจะยืนได้อีกหลายชั่วโมงนะฮะ แม่เท่จริงๆนะถ้าไม่นับว่ากางเกงหลุดเมื่อกี้นะ ซึ่งสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณครูฝึกทั้งสองคนนะที่ให้ความเมตตาในการฝึกจนเราสามารถทำได้ในที่สุดนะ
เป็นไงเมื่อกี้เล่นเซิร์ฟหนุกไหมถือว่าผมชนะนะ
นะครับผมยกให้คุณชนะครับพวกคุณแบบเก่งสุดยอดอ่ะ
เป็นไง นะโอ้ย
จริงๆ
เขิน
โอ้โห
ต่อจากนี้เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะต้องแข่งกันเอาอันนี้มาชี้วัดเลยเดี๋ยวแข่งที่อันนี้เลย
ครับผม โอเคครับกิจกรรมเบาๆนะ
เบามากตกปลาแต่ตอนนี้เดินมาเกือบจะกิโลแล้ว
โอเคครับ นั่นสิครับ
เดี๋ยวไปตกปลาใครได้ตัวใหญ่กว่ากันตัวนั้นชนะเลยคือมันไกลมากแต่ว่าที่นี่คือเขาบอกว่าเป็นบ่อตกปลาที่นิยมที่สุดแล้วในกัวลาลัมเปอร์เลยนะนิยมไหมล่ะเอาหาบ่อให้เจอก่อนอันดับแรกไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อตกปลายอดนิยมของคนที่นี่อันนี้คืออะไรไม่ใช่หนอนอยู่ข้างในใช่ไหมดูด้วยกันก็ได้มาเข้ามาโอ้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอุ้ยแต่กลิ่นเหมือนอาหารปลาที่มันแข็งๆอ่ะกลมๆอ่ะ อันนี้คือเขาจะทำให้ดูก่อนโอ้ก้อนใหญ่ๆเลยเหรอโอ้บิ๊กๆเลยนะ โอเค แต่ how to use อย่างนี้ อ๋อ ปุ๊บไปเลย ไปเลยนะ ไปเลย
เมื่อกี้นะครับ
ถูกไหมโอเคโอเค thank you thank you แล้วยังไงต่อ มีตัวอะไรไหมใครได้ก่อนก็ชนะเลยนะ
โอเคครับ
แล้วยังไงอ่ะ เขาแค่นี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
เออยืนอย่างเงี้ยเลยไปแล้วคือก็จะต้องยืนเฉยๆแบบนี้เฮ้ยนี่ตรงนี้เขาวางได้เปล่าเขาวางได้เปล่าอันนี้เขาวางได้ไหม
นั่งห้อยขารอได้
เงี้ยเหรอ นี่คือกูตกปลาแล้วเหรอ
ตกแล้วครับรอครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรอ่ะ
อะไรดึงแล้วน่ะ
อะไรอ่ะ อะไรล่ะอะไร
หมุนสิครับ
หมุนยังไงอะหมุนน่ะ
หมุนน่ะหมุน
หมุนนี่เหรอหมุนงี้เหรอหมุน มันแข็งอ่ะเฮ้ย
หมุนเลยครับ นั่นแหละครับหมุนกลับหมุนดึงเชือกมาครับ
มันอ๋อนี่มันคือหมุนกลับเหรอมันตอดกินเล่นเฉยๆหรือเปล่ามันมีปลานะนี่ไหนให้โปรมาทำให้ดูหน่อยได้เคยตกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย จริงเปล่าจริงเปล่า
นี่อะไรด้วยนี่ไง
ไหน
ไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้โหข้างล่างหายหมดแล้วเนี่ยอ๋อคือเขามาใส่ให้เราไม่ต้องใส่เองมันแบบเดี๋ยวโดนมือไงคือเห็นคนเขาในรูปอะอุ้มกันแบบโอ้โหตัวอย่างนี้
ใช่เหรอทุกรอบเลยเหรอ เอาล็อกยังน่ะ
ล็อกอ่ะล็อกถูกไหม
ถูกครับ เยอะๆไว้
เยอะเรื่อด้วย
ล่อ ให้มันเหมือนเหยื่อมีชีวิต ให้มันเหมือนมีชีวิตนั่นแหละเต้นไป
เดี๋ยวกูไปวิ่งให้ก็ได้ <laughs> ถ้ามันยากนักเดี๋ยวไปวิ่งให้เหมือนเรามาสร้างความลำบากให้เขาอะ you do it one time for me โอเคไหมเอา one fish big big เลยนะ big big fish เลยนะ อันนี้น่าจะอ๋อมีโยนเหยื่อไปก่อนดูโปรดูโปร เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้ฝา fish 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 ไหม fish ไหม fish นะเฮ้ยมีเอาอยู่โอ้ยอะไรยังไงมี fish ไหม fish เอา fish ว่า fish เอา you ดึงมีดึงโอเค fish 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 นะ
หมุนหมุนครับหมุน
โอ้ยหมุนหมุนนะ
หมุนครับเดี๋ยวปลาหลุดครับ
หมุนหมุน หมุนหมุนหมุน อ๋อ อ๋อหมุนหมุนหมุนโอ้ยหุ้ยมันหนักมันหนักมากมันหนักมันหนักโอ้โอ้ hard hard มาก hard อุ๊บ big big ไหมโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยโอ้ย หนัก
ระวังนะครับ
อย่างนี้เหรอโอเคนะโอ้ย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 มันตกใจตกใจมันดึงมันดึง
ตกน้ำตกน้ำ ระวังตกน้ำครับ
โอ้ยเฟอร์เฟอร์
มันละก็ชน
โอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่มากเลยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ big big เลยไหม big เลยเอา big นะโอ้ยโอ้ยดึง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 
ตกกันนะ
เขาบอกตกได้นะภาษาเหมือนเราเลยนะมันจะเจ็บไหมอ่ะมันใช้แรงเยอะอุ้ยหนักหนักอุ้ยอะไรอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โห โอ้ยมันจะอุ้ยหนักหนักโอ้โหโอ้โหโอ้มันเจ็บเปล่าวะอ๋อมันเจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บเอาเบาเบาเบาโอ้โห พยาบาลจะมาใช่ แย่ๆเบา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 ลูกเบาเบาเบาไม่เป็นไรเดี๋ยวพาลงพาลง
นี่เราตกกันเองใช่ไหมครับ
ขอโทษนะ ขอบคุณนะขอลงน้ำลงน้ำบ๊ายบาย โอเค ได้แล้วเราสงสารมันอะเอาแค่นี้เนาะ
ตอนนี้ครับ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ไม่เอาแล้วครับ
มันตกลงนี่มันกิจกรรมสำหรับคนเดียวหรือหลายคนวะมันไม่หมุนเลยมันหมุนแบบหมุนไม่ได้เลยอะมันไกลซะด้วยพี่อย่าโยนไปสักไกลเลย ไม่ชอบแต่เขามาแล้วไงเขาไม่ถามไม่ถ่ายกูเลย มันใช้แรงเยอะมากๆ คือที่เห็นอ่ะคือมือตอนนี้เก่งมากเลยอะแต่ว่าไม่ต้องตกให้กูแล้วนะกูเหนื่อยดึง นี่ลองดูว่ามันหนักหนักมันหนักมากมันหนักมากเป็นไง
โอ้ ของจริงครับ
เห็นไหม
จะหลุดไหมครับเนี่ยเมื่อยครับ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม จับตรงนี้จับตรงนี้
เนี่ยครับ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
ผมไม่เอา
มันหนักไหมมันหนักไหม
มันหนักดู
หนักมากบอกเลย
โอ้โห
ให้เห็นเดี๋ยวไม่เชื่อมันหนัก
ผมยกให้คุณครับเพราะเมื่อกี้คุณ
อ๋อผมหมุนใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้คุณชนะครับ
โอเค อ้าวมันทิ้งเลยเหรอมันทิ้งเลยโอ้โหอะไรวะหยุดอย่าอ้าวพี่ไปไหนอะไปไหนอะมันหนักนะมันไม่ลากกูลงนะมันจะไปแล้วมันไปแล้วมันเอากูไปด้วยแล้วช้าๆลูกอย่าดึงลูกดึงลูกก็เจ็บอ่ะโอ้มันหนักนะ โอ้ยอย่าไปโอ้ยป้าบป้าบ เอาจริงเหรอนี่เหรอ เนี่ยโอ้ยเลื่อมโอ้โห เมือก เมือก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 เต็มกางเกงแล้วปลาดุกของจริงมันปลาจริงไหมเนี่ยเอาลงเบาๆนะโอ้โหเฮ้ยแต่ตัวมันเคยจับเฉาก๊วยไหมโอเคเขาเอาเขาลงน้ำได้เลย โอเคพอไม่ใช่อะไรตอนดึงอ่ะคือมันเหนื่อยมากจริงๆ hospital มีไหม hospital no no นะอันนี้เอฟฟิตได้ไหมฟิตได้นะเดี๋ยวเป็นให้อาหารน่าจะดีกว่าช่วยกันปั้นเลยอันนี้น่าจะเหมาะกับเรากว่าให้เขากินดีกว่าตกปลาเราบอกเลยว่าเราไม่ถนัดแน่นอนนะแล้วก็สงสารมันด้วยขึ้นมาแล้วมันแบบ
ถนัดเลยครับ เราถนัดอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีสักอย่างเลยมันสนุกตรงไหนวะนั่งให้อาหารปลาแล้วมันต้องปั้นเองซะด้วยนะและอาหารปลานี่รู้สึกราคามันเท่าไหร่นะ200 บาทไอเนี่ยเอาก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยได้ไหมก้อนอย่างนี้มันกินไหมว่าโยนอันนี้ไปหัวปลาแตก <laughs> เรารู้แล้วว่าตกปลาจะไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเราตกมาแล้วเราก็สงสารอันนี้หมดแล้วนะถือเป็นการไถ่บาปน้องปลา2ตัวที่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยตรงนี้เรามีอยู่4ชั่วโมงนะเราตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกที่ขึ้นประมาณชั่วโมงนึงอะนะ วันนี้ก็ถือว่าเสมอกันไปไม่ต้องลงโทษอะไรกันเลยไม่งั้นก็ควรจะโดนทั้งคู่แหละปลาก็ตกเราก็ไม่อยากไปทำร้ายเขาสงสาร
ว่าแบตชนะไอ้นี่ surfboard คุณชนะไง
ปลาไม่นับเพราะว่าเราตกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวนะ
ใช่ ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามอย่าไปช้าๆมันเอียงมันเอียงใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะเรามีคลิปใหม่ขึ้นทุกวันพฤหัสและใครที่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเสมอนะเสมอนะสวัสดีครับเพื่อ
เสมอ ต้องซ้อม
เด็กไปหมดแล้วเนี่ย